สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสวนมันสำปะหลังทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะก็มีพายุเข้าเข้าเนาะจ้ะ พายุของวิภา ชื่อเพิ่นก็ชื่อม่วนม่วนเป็นจั่งใดเตรียมรับพายุกันดีหรือยังน้อ มันสำปะหลังเราเป็นตาน้ำท่วมบ่ ราคาก็เป็นบ่ขึ้นไปซะเลย ทีแรกก็ขึ้นดีดี พอปิดด่านไทยกัมพูชา ทำท่าว่าสิขึ้นดีดีพี่น้องราคามันสำปะหลัง แต่ก็บ่เกินหนึ่งบาท แต่ละพื้นที่จะซื้อบ่คือกัน พอถึงเดือนฝนตกเดือนเจ็ดเดือนแปดฝนเร่งฝนตก น้ำอาจจะท่วมหัวมันเราก็ได้ แฮ่งแต่ว่าได้ยินข่าวว่าพายุวิภาถล่มหนักแฮ่งคิดย้านพี่น้อง ย้านมันมาท่วมมัน ย้านหัวมันเน่า เจอช่วงหน้าฝนมันก็สิเน่า ปลูกมันดูแลจนโต ก็เจอแต่ปัญหามากมาย คนที่ทำการเกษตรเนาะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสวนมัน หรือสวนข้าวโพด เราสิรู้จักกันดีว่าลงทุนน้อย ลงทุนหลายส่ำใด ผลผลิตออกมามันได้ส่ำใด ชาวสวนเกษตรทุกคนนี่เขาสิรู้กันดีจ้ะ อาชีพปลูกมันสำปะหลัง ให้แม่นว่าผู้ใดกำลังปลูกอยู่ปีนี้คือสถานการณ์แบบเดียวกัน ยามปลูกราคาสี่บาท หลายหลายคนที่น่าจะรู้สาเหตุอยู่เนาะ เป็นหยังราคาคือตกต่ำคักแท้ หรือว่าปีก่อนนี้ทุกคนสะออนราคาหลาย เพิ่นก็หันมาปลูกมันสำปะหลังกัน ส่วนราคาก็บ่ค่อยมี แต่เราก็ภูมิใจในการเป็นเกษตรกรเนาะค่ะ ถึงเราสิจบหยังมาเราก็ภูมิใจในการเกษตรกร จิตใจสะอาด แล้วคนที่จบด็อกเตอร์จิตใจสกปรก อันนี้ก็บ่ได้รวบรวมคนเนาะค่ะ อันนี้เป็นบางคน บางคนก็จิตใจดี บางคนก็โหดร้าย มันบ่แม่นทั่วไปเนาะจ้ะ แต่ชาวเกษตรกรบ้านเรา เราทำใจโดยสุจริต เราทำงานแบบสุจริต ส่วนนายทุนเขาอยากซื้อจั่งใดเขาก็ซื้อได้ เราชาวเกษตรกร เขาซื้อแบบใด เราก็ขายแบบนั้นล่ะ นี่ล่ะคืออาชีพเกษตรกร แต่ว่าผู้ลางคนก็จบสูง แต่ความคิดต่ำต่ำก็มี มีท่านหนึ่งมาเม้นใต้คอมเมนต์ เขาบอกว่าจบอะไรมา เขาว่า ข้อยก็จบเกษตรกร ด้านเกษตรกรนี่ล่ะพี่น้อง ข้อยบ่ได้จบสูงคือด็อกเตอร์ คือพวกทะเจ้าดอก ข้อยก็หาเช้ากินค่ำจั่งซี้ล่ะ ชาวเกษตรกรบ้านเรา ถึงสิจบมา ในพื้นที่เกษตรกรที่สิเลือกทำงานโดยสุจริต เกิดมาเป็นชาวเกษตรกร หลังสู่ฟ้า นาสู่ดิน ถึงเราสิบ่มีใบปริญญา แต่เราก็ชอบอาชีพของเรา อาชีพชาวไร่ชาวนา เราก็ภูมิใจในพ่อแม่ให้เรามา ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรหรือกสิกร เป็นผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมคือเลี้ยงสัตว์ เอาอาหารหรือวัตถุดิบ คำนี้ปกติใช้กับผู้ที่กระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ปลูกพืชไร่ สวนผลไม้ เลี้ยงสัตว์ปีก ชาวไร่ชาวนาอาจเป็นเจ้าของที่ดินเกษตรกรรม หรือทำงานเป็นผู้ใช้แรงงานบนที่ดินในประเทศเศรษฐกิจก้าวหน้า และสืบทอดอาชีพเกษตรกร พัฒนาความรู้ สร้างรายได้ที่มั่นคง พออยู่พอกิน พอดีพอเพียง เกษตรกรจึงมีความหมาย ผู้ทำงานในที่ดินหรือที่นาหมายถึงผู้ที่อาศัยที่ดินที่นาเพื่อเพาะปลูกพืชผลเลี้ยงสัตว์ อาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพอิสระที่ไม่จำเป็นต้องขึ้นตรงกับหน่วยงานใดใด สามารถบริหารจัดการเวลาและวางแผนการการทำงานได้เอง ในปัจจุบันพบว่าเกษตรกรมีฐานะมักมีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง อาชีพเกษตรกรบางคนก็จบสูง บางคนก็จบ ป. สี่ เนาะจ้ะ แต่เราก็ครองชีพด้วยวิถีชนบทของเรา สิเว้าเรื่องเกษตรกรให้ฟังเนาะจ้ะ เกษตรกรที่มีฐานะมักมีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง แต่สำหรับเกษตรกรที่มีฐานะปานกลางและค่อนข้างต่ำถึงยากจนมักเช่าที่ดินทำกินมากกว่า ฐานะเกษตรกรมีรายได้ลดลงและมีหนี้สินเพิ่มขึ้นทุกปี แต่เขาก็ภาคภูมิใจที่เขาเป็นเกษตรกร ถึงเขาบ่มีใบปริญญา เขาก็ตั้งหลักได้ของเขา หากินแบบพอเพียง ภูมิใจ พอใจ ที่เราเกิดมาเป็นชาวไร่ชาวนา ปัญหาของเกษตรกรไทย ต้นทุนการผลิตสูง เฉลี่ยแล้วก็คือต้นทุนสูง แต่ผลลัพธ์ออกมาบ่ได้ดั่งคำคาดคิดไว้ เพราะว่าราคาบ่มี แต่เราก็สู้ สู้เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยเนาะจ้ะ แค่หวังว่าสักวันหนึ่งคงจะมีราคา รัฐบาลเพิ่นก็ต้องช่วยเหลือเรา นี่ล่ะอาชีพชาวไร่ชาวนา หลังสู่ฟ้านาสู่ดินค่ะ บ่มีดอกใบปริญญา มีแต่การครองชีพเกษตรกรไปเรื่อยเรื่อย มีราคาหรือบ่มีราคาเราก็ปลูกมันสำปะหลังคือเก่าจ้ะ อาชีพเราแบบนี้อยู่แล้ว เดินตามรอยพ่อของเรา อยู่แบบพอเพียง ก็สุขใจแล้วค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง แค่มาเว้าเรื่องการอยู่การเซาของชาวเกษตรกรบ้านเราเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ